เครื่องปริ้น สาม ดี นะครับของ อี แซด สามสองสอง นะฮะ นะครับ โครงสร้างทำด้วยอลูมิเนียมตัดเลเซอร์นะครับ ตอนนี้กำลังปริ้นตัว base support ของ ของ roller ตัวนี้นะฮะตัวดำๆตัวนี้นะ base support ของ roller นะฮะ ระบบ control เป็นจอ แอล ซี ดี Touch screen นะครับ ใช้งานง่ายนะฮะ ทำกับอลูมิเนียม ตัดเลเซอร์ประกอบขึ้นมานะฮะ เป็นสินค้าใหม่นะฮะประกันหนึ่งปี นะครับ จะเน้นใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างที่ ปริ้นออกมานะครับ ลักษณะตัวนี้นะครับเป็นกรวยไอติมนะฮะ ตัวนี้เป็น เป็นนกนะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดู งานละเอียดนะครับ นี่เป็นพวกน็อตนะฮะ ตัวนี้เป็น เป็นหัวของ หมานะฮะ สแกนขึ้นมาจาก จากเครื่องสแกนนะครับ ก็งานละเอียดนะ มีตัวอย่างมีแมนนวลให้นะฮะ แมนนวลการใช้งานนะครับ อี แซด สามสองสองนะครับ มีแมนนวลการใช้งาน มีโปรแกรมให้มีอะไรให้นะครับ อันนี้อุปกรณ์พวก อุปกรณ์พวก เปลี่ยนหัว อุปกรณ์ แซะชิ้นงานนะครับ สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ร้าน AcmeDevice นะครับ ครับ เรามีสินค้า prototype ไว้ให้ลูกค้า test กันที่หน้าร้านเลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับขอบคุณครับ